พี่ว่ามันส่งผลต่อการศึกษายังไง
พี่ว่าเยอะมากเลยนะเยอะมากเพราะว่าก็เหมือนว่า อเมริกาปฏิบัติต่อประเทศไทยยังไง รัฐบาลประเทศไทยก็จะปฏิบัติต่อ ประชากรตัวเองแบบนั้นเพราะว่าไม่งั้นมันไม่ back to back รัฐบาลปฏิบัติต่อประชากรยังไง รัฐบาลปฏิบัติต่อ ลูกๆหลานๆเรายังไงทุกอย่างก็เหมือนว่ามันต้องอยู่ภายใต้กรอบ conform comply framework ตั้งแต่บนลงล่างมันเพราะว่ามันเบรกไม่ได้เบรกขึ้นมาเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมันมีความผิดปกติเกิดขึ้นแล้ว engine จากวอชิงตันดีซีจนมาถึงแบงกอกเนี่ยมันจะถูกตั้งคำถามขึ้นมาทันทีอะไรเนี่ยพี่คิดว่าเพราะฉะนั้น
อืม
ระบบการศึกษามันก็ที่เราผ่านมามันก็เป็นการศึกษาในระบบ fiat แต่ถามว่า
คือจริงๆต้องบอกว่าระบบ modern education system ในประเทศไทยระบบการศึกษาสมัยใหม่ในประเทศไทยมันเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ใช่ไหมฮะจริงเกิดขึ้นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสำหรับทั่วโลกประเทศไทยเกิดหลังจากนั้นเพราะฉะนั้นในแง่ประวัติศาสตร์มันเกิดขึ้นหลังจากการเจริญเติบโตของระบบ
ใช่
fiat
ถูกต้อง
นะฮะ
จริงๆระบบการเงินระบบ banking ระบบการศึกษา เกือบจะทุกระบบจริงๆไม่น่าเชื่อว่ามันเพิ่งเริ่มต้นแม้แต่คำว่าระบบประเทศก็ตามเนี่ย
อืม แต่เรารู้สึกว่ามันมีมานานมีมาตลอด
เรารู้สึกมีมานานใช่ใช่จริงๆ system เหล่านี้เนี่ย
มันใหม่
มันไม่แค่ก๊อปปี้จากสิ่งที่เขาทดลองกันมาจากฝั่งตะวันตกแล้วเราก็ทุกอย่าง เราไม่ได้คิดเองเราแค่ก๊อปปี้
แล้วเราก็จะถูกสอนให้ไม่คิด
ถูกต้อง
ถูกสอนให้ตอบให้ถูก
ถูกต้อง
ทำให้ถูกทำตามที่ผู้บังคับบัญชาเขาสั่งให้ถูกต้องใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นคือกลายเป็นว่ามันกลายเป็นระบบของการสร้าง conformity อันนี้ไม่แน่ใจ
ถูกต้องถูกต้องทีนี้มัน แต่ถ้าระบบนั้นเนี่ย ต่อให้ มนุษย์ตัวเล็กๆอย่างเราไม่มีอำนาจในการ voicing ออกไปไม่มีอำนาจในการตะโกนว่ามันผิดปกติออกไปเนี่ย แต่ไม่ใช่เชื่อนะว่ามันก็ยังมี กฎจักรวาลอยู่อีกข้อหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
ที่มันคอยจัดการ
คืออะไรฮะ
คอยแสดงผลว่าถ้าสิ่งที่มันเป็นอยู่เนี่ยมันไม่มีแกนสัจจะมันไม่มีแกนธรรมะแกนความจริงเนี่ยมันจะมี toxic สะสมเกิดขึ้นอยู่ใน
อืมอืม
system นั้นจนกระทั่งว่าทำให้ node ทุก node ประชาชนประชากรที่ participate อยู่ในเกมกติกานั้นเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ comfortable ถ้ากฎกติการวมมันผิดธรรมชาติต่อให้เราไม่มีอำนาจที่จะไปเชนมันแต่สิ่งแวดล้อม มันจะสะสม toxic จนจะ
คือความเป็นจริงมันไม่สามารถ
ความเป็นจริงความเป็นจริ
หลีกเลี่ยงได้
งไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้มันขึ้นกับว่าเวนเมื่อไหร่แค่นั้นเองที่ความจริงจะปรากฏเพราะว่าตราบใดที่มันไม่จริงปั๊บเนี่ย ต่อให้ มันทำให้คนบางคนได้ประโยชน์คนบางคนพอจะมีชีวิตไปต่อได้แต่ไปอยู่ต่อได้ เยี่ยงทาสอะไรเงี้ยยิ่งนานวันจะยิ่งลำบากขึ้นอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของเวลาแค่นั้นเองพี่ก็เลยบอกว่าความจริงแม่งช้าเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันไม่จริงเนี่ยต่อให้มันเดินต่อไปได้ แต่เดี๋ยวความจริงปรากฏปั๊บยังไงยังไงมันก็ต้องถูก disrupt ถูกเปลี่ยนพาราดิมถูกเปลี่ยนไปซึ่งพี่เชื่อว่า มันเป็นแบบนี้ เพราะไม่งั้นป่านนี้พวกเราก็คง
คือพี่มองเหมือนว่าในที่สุดธรรมชาติมัน correct ตัวเองแต่มันช้า
ธรรมชาติ correct ได้มันช้าต่อให้พี่เจเลยบอกว่าต่อให้คนตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยนะ จินตนาการเห็นความจริงใหม่แล้วอะไรเงี้ย แล้วอยากจะเปลี่ยนมัน ชั่วโมงหน้าอยากเปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้เลยเนี่ยแต่มันก็เปลี่ยนไม่ได้แต่ต่อให้เราไม่มีอำนาจในการเปลี่ยนมันเนี่ยแต่ความจริงมันก็จะเปลี่ยนธรรมชาติมันก็จะเปลี่ยนตัวมันเองเพราะว่าทุกคนที่ participate ทุกคนที่มีส่วนร่วมอยู่ในระบบนี้เนี่ยมันไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย